ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับอ่ะนะครับคลิปนี้เหมือนเดิมนะครับ เห็นรถอยู่ตรงหน้านี้ก็บ่มีหยังมากมายนะครับก็คือว่ามีรถใหม่มาเหมือนเดิมนะครับอ่ะเป็นเห็นอยู่นี้นะครับอ่ะสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่องตองเนี่ยละนะครับผมอ่ะมาเบิ่งข้างหน้าเนาะนะครับว่าเป็นอิหยังนะครับ อ่านี่นะครับผมเป็นจีก้านะครับ นะครับ หน้าจีก้านะครับผมนะครับ ก็อ่ะมาเบิ่งรอบๆคันเลยนะครับอย่าเว้าหลายเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เหลือแค่ใส่ ไฟเนาะนะครับ ไฟข้างหลังสติกเกอร์ไฟนะครับ อ่าข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะครับ อ่าข้างๆนะครับผมนี่นะครับ ข้างๆก็เป็นแบบนี้นะครับผม อ่ะกระบอกลูกดำนะครับมีเหมือนเดิมนะครับ นี่นะครับกระบอกลูกดำมีเหมือนเดิมนะครับ นะครับเป็นสีเหลืองนะครับจีก้านะครับ นี่ไพล้อจีก้ามาแล้วนะครับผมจีก้ามาแล้วนะครับ อืมนี่นะครับผม นะครับจีก้ามาแล้วนะครับจีก้าจีก้า ประมาณนี้เนาะนะครับผมนะครับกับเหมือนเดิมนะครับ มีทองมีทอเตียวอย่างเนาะนะครับข้างหลังกับแบบนี้นะครับ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับมีทอมีอย่างอ่าแบบนี้นะครับผม นี่นะ ถามว่ามีคันเดียวบ่นะครับที่ผมเคยเกริ่นไว้นะครับอ่ามีสี่คันนะครับ อ่ามีสีอย่างเนี้ยนะครับนี่นะครับผม นะครับ อ่ามีสีน้ำเงินนะครับอ่าสีออกฟ้าๆนี่แหละนะครับ คันหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีอ่าสีม่วงนะครับอ่าสีม่วงนะครับ เมื่อเมื่อบ่ล่ะนะครับอ่า มีสีฟ้านะครับแล้วก็สีเหลืองแล้วก็สีม่วงนะครับ อ่ะแล้วก็สีสุดท้ายนะครับผมนะ สีสุดท้ายเป็นสีแดงนะครับนี่นะครับ สีสุดท้ายเป็นสีแดงนะครับทุกคันนี่คือกันหมดเด้นะครับ ทุกคันนี่คือกันหมดเนาะนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ สี่คันสี่สีนะครับแต่หนาจีก้าหนาเดียวนะครับ นะครับทุกคันนะครับก็ บอกราคาเลยนะครับทุกคันนะครับราคา หกร้อยสามสิบบาทนะครับ เนาะนะครับ หกร้อยสามสิบบาทเนาะนะครับ ทุกคันก็คือกันเบิดละนะครับอ่าได้รอแบบนี้เนาะนะครับ ได้รอแบบนี้แล้วก็อ่าทุกอย่างก็คือกันนะครับผิดแค่สีแค่นั้นละนะครับ ผิดแค่สีเนาะนะครับ ทุกอย่างคือกันเนาะนะครับ อืมอ่ะนะครับก็ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับในเพจ PS TV เนาะ นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนี้ละนะครับผมนะครับจีกามาแล้วนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นำด้วยนะครับเพื่อมีรถใหม่ๆก็จะได้ติดตามกันนะครับ นะครับก็เหมือนเดิมนะครับทุกขั้นก็หกร้อยสามสิบบาทนะครับ อ่ะเอาให้พอกันไหมนะครับมาแจ้งข่าวแค่นี้ละนะครับมีรถใหม่มาแล้วนะครับ เอาให้พอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ